ขอเชิญผู้ปกครองทุกท่านรับชมวิดีโอเกี่ยวกับเส้นทางน้ำดิบได้เลยค่ะ เริ่มจากน้ำบาดาลที่อยู่ใต้ดินผุดขึ้นมาเป็นตาน้ำและไหลไปที่ห้วยน้ำโจรค่ะ
น้ำจากห้วยน้ำโจนไหลไปเขื่อนศรีนครินทร์
จากนั้นน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ก็ไหลไปที่แม่น้ำแควใหญ่
แม่น้ำแควใหญ่ไหลไปรวมกับแม่น้ำแควน้อยกลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง
นี่คือภาพแผนที่เส้นทางน้ำดิบ
คลองประปารับน้ำดิบจากเขื่อนแม่กลอง
โดยระหว่างทางจะผ่านคลองบายพาสเป็นคลองที่เล็กลงเพื่อเพิ่มแรงดันให้กับน้ำ และจะมีไซฟอนที่คอยส่งน้ำจากคลองประปาระยะที่สองไปคลองประปาระยะที่หนึ่งโดยไม่ให้ปนน้ำจากแม่น้ำท่าจีนมันเป็นโดยมันเป็นท่อใต้ดินค่ะ
คลองผลิตน้ำประปาส่งน้ำให้โรงผลิตน้ำมหาสวัสดิ์
ขอบคุณค่ะ